สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดำคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ในสายตาศัตรูคู่อริของคุณ ตอนนี้เวลานี้ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะคะ สมภารพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานของคุณและศัตรูคู่อริของคุณ เป็นกลุ่มชาวลัคนาราศีอะไร เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม อคอเรียสราศีกุมชาวธาตุลม ซันคนเกิดวันอาทิตย์นะคะธาตุไฟ วอเตอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มูนราศีมีนราศีกรกฎ เนปจูนคนเกิดวันพฤหัสชาวธาตุดิน เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน วีนัสราศีพฤษภราศีตุลนะคะ แล้วก็ซักซิเตเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดของคุณและศัตรูคู่อริของคุณนะคะ เป็นวันที่ 13 15 26 10 22 24 14 16 25 9 11 21 นะคะ กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานด้วยนะคะ เรามาดูอักษรย่อเผื่อพลังงานศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยจะเป็นบุคคลใกล้ตัวนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ มี Y B bird นก M O D dog J S O I G Q C V แล้วก็ N นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย พลังงานศัตรูคู่อริของคุณนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ สมาชิกที่อยู่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ลูกดวง แล้วก็ท่านสมาชิกที่เป็นสปป.ลาวด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามการสนับสนุนทุกช่องทางนะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณกันว่า พลังงานของคุณเป็นอย่างไรณวันนี้เวลานี้ตอนนี้เลยนะเป็นพลังงานรวมนะคะ ขอพลังงานโดดเด่นนะคะ เด่นๆเลย เป็นพลังงานรวมๆนะคะ วันนี้ขออ่านไพ่แบบละเอียดละเอียดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานส่วนตัวของคุณเนาะ พลังงานของคนที่มาเจอคลิปเราคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานแบบไหน เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย ลักษณะนิสัยอย่างไรนะคะ เป็นคนแบบไหนเอ่ย 10 ถ้วยนะคะ เป็นคนที่อาจจะแต่งงานแล้วก็มีครอบครัวแล้ว มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขมากๆนะคะ เป็นคนที่เหมือนมีจิตใจเมตตานะคะ ชอบช่วยเหลือชอบแบ่งปัน นะ มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์เพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็เป็นคนรักเด็กด้วยนะ เป็นพลังงานของ คนที่เหมือนกับ มีในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน บางคนบางท่านนะคะ อาจจะอยู่เบื้องหลังก็ได้นะ อาจจะทำงานที่ ไม่เปิดเผยตัวตนได้ เป็นที่ปรึกษา นะคะ เป็นไลฟ์โค้ช เป็นครูบาอาจารย์ เป็นหมอดูนะ ที่รับปรึกษานะคะ ชี้แนะแนวทางนะ ปรึกษาในเรื่องของปัญหาชีวิตรักก็ได้ ปรึกษาในเรื่องปัญหาการเงินการงานทุกอย่างเลยอะ ตัวคุณเหมือนอยู่เบื้องหลังอะนะ ไม่เปิดเผยตัวตน นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ตอนนี้ นะคะ ปลดปล่อยในเรื่องของความทุกข์ นะคะ ในเรื่องของงานแล้ว คือทำงานสบายอยู่เบื้องหลัง นะ พูดคุยนะคะ ที่เหมือนกับว่า เป็นผู้ชี้แนะแนวทางนะ เป็นอย่างดีเลย แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ พยายามที่จะลืมเหตุการณ์เรื่องราวอดีตเก่าๆก็ได้นะ ถ้าหากคุณไปเจอประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของการทำงาน ประสบการณ์ชีวิตในเรื่องความรักเนี่ย คุณพยายามที่จะตัด นะคะ เรื่องราวในอดีตลบนะ เรื่องราวในอดีตอะออกไปจากจิตใจของคุณ แล้วคุณเหมือนโฟกัสที่ตัวเอง คุณรักตัวเอง คุณเหมือนกับ มาทำในเรื่องของที่มันเหมือนกับเป็นอนาคตข้างหน้าให้กับชีวิตของตัวคุณเองอะแล้วคุณก็ทำมันสำเร็จด้วย ตอนนี้คุณได้ปลดปล่อย นะ ลืมปัญหาอดีตเก่าๆ เรื่องราวอดีตเก่าๆได้แล้ว เหมือนเดินออกมาได้แล้วอะนะคะ อยู่ในสภาวะของคนที่เหมือนกับ ทำงานเกี่ยวกับเป็นเจ้านายตัวเองได้ด้วยนะคะ เป็นนายตัวเอง มีธุรกิจการงานเป็นของตัวเอง รู้สึกว่ามีความสุขแล้วกับสิ่งที่ทำพอใจแล้ว แม้จะไม่ได้ทำให้คุณเหมือนมั่งคั่งร่ำรวย นะคะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณพอใจแล้ว คุณมีความภูมิใจในความรู้ความสามารถของคุณอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะ หยิบจับอาชีพนี้แล้วรู้สึกดี เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่น เป็นไลฟ์โค้ชนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับมีความรู้มีความสามารถนะคะ แล้วก็รู้สึกว่านะ พอใจแล้วนะ ไม่ขวนขวาย ทำในเหมือนกับว่า อาจจะเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังค้างคาใจในใจของคุณอยู่อะนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบเหมือนเป็นการสะสม เป็นการเก็บออม หรือว่าเป็นการที่แบบเก็บเงินฝาก หรือว่าลงทุนอะไรบางอย่าง นะ เพื่ออนาคตข้างหน้าให้กับตัวคุณเองเล็กน้อยแค่นั้นเอง คือไม่ได้ต้องการที่จะร่ำรวย หรือว่าดิ้นรนอะไรมากนัก ตอนนี้คือพอใจแล้วกับสิ่งที่ทำพอใจแล้วกับสิ่งที่ได้รับ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับกินอยู่อย่างพอเพียงอะไรเงี้ยนะ มีชีวิตกับครอบครัว มีความสุขกับลูกกับหลานกับพ่อกับแม่นะคะ มันเหมือนกับว่าไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากนักอะ อยู่เบื้องหลังนะคะ ทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาได้ เนาะ พลังงานคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ ถ้าใช่ก็ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทาง เผื่อมีพลังงานอื่นบ้างนะคะ เรามาดูณตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณในสายตาของคนทั่วไป คนที่เขาอาจจะเหมือนมองมาที่คุณหรือว่ารู้จักกับคุณเพื่อนร่วมงานนะ ที่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณเลย นะคะ เขามองว่าคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไร คนทั่วไปนะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนเครียด เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ เป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยที่จะ เรียกว่าเปิดเผยความคิดความรู้สึกนะคะ หรือว่าเรื่องราวส่วนตัวไม่ค่อยที่จะเล่าให้ใครฟังอ่ะ เป็นคนที่เหมือนเก็บตัวรักสันโดษอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ทำงานนะคะ ก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรเงี้ยนะ มีปัญหาอะไรก็เก็บเงียบอยู่คนเดียว ไม่ค่อยที่จะเล่า หรือว่าไม่ไว้ใจใครก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่า นะ อาจจะเหมือนกับจริงๆแล้วชีวิตของคุณอะไม่ได้เหมือนกับราบเรียบหรือว่าเหมือนมีความสำเร็จนะคะ ง่ายๆนะ เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคปัญหาชีวิตมาเยอะอะ ผ่านเรื่องผ่านราวผ่านปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างงานความทุกข์แล้วก็เหมือน เรียกว่าเปลี่ยนงานมาเยอะก็ได้นะคะ ประสบการณ์ชีวิตเยอะแยะมากมาย จนทำให้คุณเหมือนต้องปล่อยวางแล้วอะเหมือนต้องเรียนรู้ในสัจธรรมตรงนี้แล้วจนนะคะ จนมาถึงขั้นที่แบบปล่อยวางในเรื่องของความทุกข์ ทั้งหลายแล้วนะคะ จนเหมือนกับว่าตอนนี้เวลานี้นะคะ เรียนรู้ความทุกข์ความสุขนะคะ ชีวิตของมนุษย์เราอะนะคะ เหมือนพอใจแล้วอะนะคะ แม้ว่าจะเหมือนกับชีวิตของคุณไม่ได้ประสบความสำเร็จนะมากมายนะ แต่รู้สึกว่าสิ่งที่เจอสิ่งที่เหมือนกับว่าสอนคุณเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ นะที่ทำให้คุณเหมือนกับ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ผ่านมันมาได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ บางท่านคือแบบมีบาดแผลเต็มตัวเลยอะนะ มีประสบการณ์ชีวิตเต็มตัวเลยอะกว่าจะผ่านมาได้ นะคะ แล้วก็กว่าที่จะเหมือนกับเข้าใจ สัจธรรมของชีวิตได้ กว่าที่จะฮีลลิ่งเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้ แล้วนะใช้ชีวิตนะได้มีความสุขในทุกวันนี้ได้ คือมันเหมือนกับมันมีแต่บาดแผลเต็มตัว มันมีแต่รอยบอบช้ำ มันมีแต่ความเจ็บปวด มันมีแต่เหมือนกับโดนกระทำอ่ะ โดนย่ำยีทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งด้านจิตใจ นะคะ คือเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมากๆ ในเรื่องของการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์เลยอะนะก็ว่าได้ จนณตอนนี้เวลานี้คุณเข้าใจแล้ว นะคะว่าควรที่จะใช้ชีวิตยังไง ควรที่จะอยู่ยังไงกับสังคมแบบนี้ เพื่อนทำงานแบบนี้ คนอื่นเขาเข้าใจนะคะว่าคุณแบบผ่านอะไรมาเยอะอะนะจนเหมือนกับว่ามาเป็นครูบาอาจารย์ จนมาพูดมาสอนมาสั่งมาบอกคนอื่นได้ขนาดนี้ก็แสดงว่าชีวิตของคุณมีประสบการณ์ชีวิตเยอะไม่ธรรมดานะเหมือนหนังสือเล่มใหญ่ๆเลยที่บรรจุในเรื่องของข้อมูลนะชีวิตมนุษย์หลายๆชีวิตหลายๆรูปแบบ นะคะอยู่ในเล่มเดียวกันนะหนังสือเล่มใหญ่ นะหนังสือบันทึกนะ หนังสือของยมทูตหรือเปล่า <laughs> นะคะประมาณนี้เลยนะใครที่แบบทำร้ายคุณใครที่แบบทำหักหลังคุณนะคะประมาณนี้คุณมีข้อมูลของเขาเหล่านั้นหมดทุกอย่างเลยนะแล้วก็สามารถที่จะนำข้อมูลเรื่องราวต่างๆมาเล่านะบอกคนอื่นนะเป็นวิทยาทานเป็นไกด์นำทางได้ด้วยนะคะเป็นครูบาอาจารย์เนาะพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะนั่นแหละเนาะเรามาดูกันนะว่า ศัตรูของคุณหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไรเขาเห็นคุณแล้วเขามองว่าคุณเป็นคนอย่างไร นะคะเป็นคนที่เขาไม่ชอบอะนะคะก็เขาไม่ชอบคุณไง ก็เขารู้สึกไม่ดีกับคุณนะคะแล้วเขาก็ไปบอกไปพูดไปเล่านะเรื่องราวที่ไม่ดีกับคุณเนี่ยเรื่องราวที่ไม่ดีของคุณนิสัยไม่ดีของคุณ ไปเล่าให้คนอื่นฟังนะใส่ร้ายป้ายสีคุณบ้างแหละ นะคะไปพูดกับเพื่อนของเขาบอกว่าคุณเป็นอย่างนั้นคุณเป็นอย่างนี้นะคุณแบบ ทำบุญเอาหน้าก็ได้นะจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนนิสัยดีหรอกจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนที่จิตใจมีเมตตากับคนอื่นหรอกก็หวังผลประโยชน์อะหวังว่าทำบุญแล้วจะได้กุศลบุญอะไรเงี้ยทำดีกับคนอื่นก็หวังว่าจะให้คนอื่นได้ดีกับทำดีกับตัวเองนั่นแหละประมาณนี้นะคะมันก็เป็นส่วนหนึ่งอะนะในความคิดของเขานะคะทั้งเขาบางทีเขาก็เหมือนกับว่ากระแนะกระแหนอะนะประมาณชื่นชมแหละแต่ว่าประมาณที่แบบเหยียดเหยียดคุณบ้างอะก็ทำดีกับคนอื่นก็หวังว่าจะให้คนอื่นดีด้วยประมาณนี้แหละมั้งพูดดีกับคนอื่นทำบุญอย่างเงี้ยก็หวังว่าคือ ไม่อยากจะให้คนอื่นมาว่าตัวเองหรือเปล่าที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยนะคะประมาณเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย ทำบุญไปเนี่ย คือเหมือนตัวเองก็ไม่ได้ร่ำรวยหรอกนะเหมือนกับใจใหญ่ นะสายเป นะคะ ประมาณที่ว่าถ้าคุณช่วยเหลือนะคะ คนอื่นเนี่ย จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้รู้อะไร ไม่ได้เก่งอะไร หรือว่าไม่ได้รวยอะไรมากนัก แต่ที่ช่วยไปเนี่ย ก็เพราะว่าเหมือนกับ ทำดีนะคะ อยากได้บุญ อยากได้หน้าอะไรประมาณนี้ นะ จริงแล้วตัวเองก็มีปัญหาชีวิตนั่นแหละ นะคะ เอาตัวก็ไม่รอดเนี่ย ทำเป็นไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ คือเขาพูดแล้วก็พูดไปในทางที่แบบกระแนะกระแหนแสะคุณอะ คนที่เป็นศัตรูของคุณอะนะ พูดเรื่องราวที่แบบ รู้เรื่องของคุณ เรื่องครอบครัวของคุณ เรื่องความรักของคุณ เรื่องปัญหาชีวิตของคุณเนี่ยรู้ดีนะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะเคยได้ยินมาจากคุณก็ได้นะ อาจจะได้ยินมาจากการบอกการเล่าของคุณก็ได้ว่าคุณเนี่ยคือจริงๆแล้วก็ชีวิตความรักชีวิตครอบครัวไม่ได้มีความสุขหรอก ไม่ได้ประสบความสำเร็จหรอกนะ ก็มีปัญหาครอบครัวแหละ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนรวย ไม่ได้เป็นคนมีตังค์หรอกที่ทำบุญไปเนี่ย นะคะ ก็มีปัญหาเรื่องเงินเหมือนกัน มีปัญหาหนี้สินเหมือนกัน นะคะ ไม่ได้รวยไปมากกว่าเราหรอกประมาณนี้ คนที่เขาไม่ชอบคุณเนี่ย เขาพูดถึงคุณแบบนี้นะคะ เรามาดูกันแล้วเขาพูดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกนะคะ คนที่เขาไม่ชอบคุณเขาบอกว่า โอ้ย คุณเนี่ยมีปัญหาความรักนะ เหมือนกับว่าการที่คุณอยู่คนเดียว หรือว่าการที่คุณเหมือนกับไม่มีแฟนตอนนี้ไม่สนใจใคร ไม่ให้ใครมาจีบ หรือว่าไม่จีบใครเนี่ย ก็เพราะว่า นะคะ เจอปัญหาความรักมาอดีตไง ไม่สมหวังในเรื่องความรัก แล้วก็นะต้อง มีภาระนะ รับผิดชอบลูก มีลูกติดด้วยนะ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็จะบอกว่าคุณเนี่ยคงที่จะเหมือนกับจะต้องกลับไปดูแลครอบครัวเก่าภรรยาเก่าเงี้ย แล้วครอบครัวเก่าภรรยาเก่าก็ยังไม่หย่ายังไม่เลิก ยังไม่เรียบร้อยเลยนะ จะมีครอบครัวใหม่ได้ยังไง อารมณ์นี้ จะมีแฟนใหม่ได้ยังไง คนเก่ายังไม่เคลียร์เลย ใครที่ไหนมันจะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วย นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะจะนินทาแบบนี้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือคงเจ็บปวดเสียใจนั่นแหละ โดนผัวทิ้ง โดนแฟนทิ้ง นะคะ ก็เลยต้องรับผิดชอบ มีภาระหน้าที่เยอะ แล้วไม่กล้าที่จะมีแฟนใหม่ อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนกับ ดูเข็ดกับความรักความสัมพันธ์ด้วยแหละนะ รู้สึกว่าอยู่คนเดียวคงสบายกว่ามั้ง นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ เรามาดูซิว่านะศัตรูของคุณ นะคนที่ไม่ชอบคุณเนี่ยเขาว่ายังไงคุณอีก เขาบอกว่าการที่คุณเนี่ยนะคะ นะคะเป็นคนที่เหมือนกับจะต้องดูแลตัวเองทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อตัวเองหาเงินเอ่ยทำงานบ้านเอ่ยดูแลครอบครัวเอ่ยเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดใจเนาะไม่ค่อยจะปล่อยวางในเรื่องความทุกข์อะ คือมักที่จะเก็บปัญหาเรื่องราวอดีตมาใส่ใจ ไม่รู้จักปล่อยวางบ้างเลยนะ คือเก็บความเจ็บปวดไว้ที่ในใจเนี่ย แล้วทำไมถึงไม่ปลดปล่อย แล้วทำไมไม่ถึงหาแฟน หาคนดีๆ เข้ามาช่วยเหลือ หรือว่าหาคนรักดีๆ เข้ามาช่วยแบบ สร้างครอบครัวใหม่อะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย เขาบอกว่าคุณเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมปล่อยวางสักทีอ่ะ ทำไมถึงกลัวแต่ว่าใครจะมาหลอก ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คนที่เป็นศัตรูของคุณ คนที่เขาไม่ชอบคุณก็จะบอกว่าคุณเนี่ยหาเงินเก่ง ทำงานเก่ง หยิ่งยโส หยิ่งจองหองนะ แล้วก็เหมือนกับว่า คือทำตัวเหมือน ฉันเก่ง ฉันเพอร์เฟกต์ ฉันหาเงินได้ ฉันดูแลตัวเองได้ แล้วก็เหมือนกลัวว่าคนอื่นจะมาหลอกใช้เงินด้วย จะมาหลอกเอาตังค์ประมาณนี้ เป็นคนขี้งก นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะ ศัตรูของคุณเขาจะพูดว่าคุณเนี่ย คือเหมือนกับว่ายังคาราคาซังอยู่กับความรักความสัมพันธ์ไง ยังทำใจลืมคนเก่าไม่ได้ มีคนมาชอบเยอะนะ ทำเป็นเล่นตัว เนี่ยก็ติดพันธะเก่ากับคนเก่าไง ถึงไม่ยอมเลิกไง แล้วก็ไม่มีใครหน้าไหนที่จะแบบ มาจริงจังด้วยหรอก ก็เหมือนเนี่ยนะ ยังกลับไปหาคนเก่าอยู่นะ แล้วก็คุยกับเขาก็ไม่เปิดเผยตัวตนอีก ใครที่ไหนจะมาชอบ ใครที่ไหนจะมาจริงจังด้วย เจ้าชู้ขนาดนี้ ขนาดคนเก่ายังเอาไม่อยู่เลยนะคะ คือผู้ชายอาจจะโดนหนักนะ แต่ถ้าผู้หญิงอาจจะโดนแซะว่าหาเงินเก่งแล้วหยิ่งจองหองอะไรเงี้ยนะคะ เรามาดูกันศัตรูของคุณว่าคุณว่าไงอีก 5 ดาบ ศัตรูของคุณบอกว่า ที่คุณเหมือนกับทำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมาได้ทุกวันเนี้ย จริงๆแล้วคือ ก็คงจะเหมือนกับว่าทำบุญมาเยอะแหละมั้ง วาสนาดีแหละ ทำบุญมาเยอะแหละ แต่ไอ้ที่มันไม่ดีก็คือแบบ คือผ่านอุปสรรคมาเยอะอะนะ เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคมาเยอะ เรียนรู้มาเยอะเนี่ย ที่มาพูดมาสอนมาสั่งมาบอกคนอื่น หรือว่าเก่งได้ทุกวันเนี้ย บุญช่วยทั้งนั้นเลย สงสัยบุญเก่าเยอะ ไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลย ไม่เห็นจะมีความรู้ความสามารถอะไรเลย ไม่ได้พิเศษไปกว่าพวกเราหรอก เก่งไม่จริงหรอก ที่มีทุกอย่างได้ทุกวันเนี้ยก็คงจะบุญนั่นแหละ ก็คงจะเหมือนกับมีคนช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุ้มครองนั่นแหละนะคะ เขาก็พูดประมาณเนี้ย นะคะ ประมาณที่แบบว่าคุณเก่งไม่จริงหรอก คุณรู้ไม่จริงหรอก คุณเหมือนกับว่าไม่มีใครที่จะเหมือนกับ เรียกว่าตัวเขาเนี่ยก็เก่งเหมือนคุณนะ มีความรู้ความสามารถเหมือนคุณ ทำได้เหมือนคุณ นะคะ แต่เขาไม่ทำไงนะ แต่เขาคิดว่าสิ่งที่คุณเหมือนกับชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ทำทุกอย่างได้ เก่งทุกอย่างได้นะคะ บางทีคนนี้ก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเหมือนคุณก็ได้นะ แต่เขาก็บอกว่า โอ๊ย ฉันเป็นฉันนะ ฉันไม่ยอมหาเงินคนเดียวหรอก ฉันต้องไปบังคับ ให้สามีเก่าของฉันเนี่ยมาช่วยหาตังค์ด้วยมาช่วยเลี้ยงดูลูกด้วยนะประมาณเนี้ยนะคะประมาณที่แบบว่า ฉันคงจะไม่เหมือนกับอีโก้สูงฉันคงจะไม่ยึดติดหรือว่าฉันคงจะไม่หยิ่งจองหองหรอกเหนื่อยจะตายหาเงินคนเดียวแต่ที่คุณเก่งทุกวันนี้ทำได้ทุกวันนี้เพราะว่าบุญกุศลทั้งนั้นแหละ คือจริงๆแล้วไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะคะประมาณนี้เลย คนคนนี้เขาบอกแล้วโชคช่วยนะที่แบบมีเงินมีทองเนี่ยก็อาจจะเหมือนซื้อหวยถูกหวยรวยเบอร์มีโชคช่วยอะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาพูดอะไรอีกศัตรูของคุณเนี่ย เขาบอกว่าคุณเนี่ยคงจะเหมือนกับว่า น่าที่จะ มีการที่นะสุขสบายทุกวันนี้รวยทุกวันนี้มีเงินทุกวันนี้นะคะ ก็ที่ทำบุญมาแหละ ถึงว่าสิถึงได้ทำบุญเยอะจังเลยนะคะประมาณนี้นะทำบุญเยอะเข้าวัดเยอะนะแล้วก็บุญกุศลเก่าเยอะด้วยแต่บุญกุศลมันก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องความรักเนาะบางคนน่ะนะศัตรูของคุณก็บอกว่าบางคนเนี่ยมีบุญในเรื่องของการเงินเนาะรวยนะแต่ว่าไม่ได้มีบุญในเรื่องของความรักไงคือต้องมาหาเองใช้เอง นะคะประมาณที่แบบไม่มีสามีช่วยไม่มีภรรยามาช่วยหาเงินต้องหาเงินเองหมดทุกอย่างเลยแล้วอีกอย่างนึงเนี่ยคือแบบคือเวรกรรมน่ะน่าจะเป็นเวรกรรมนั่นแหละถึงได้มีคนมาแย่งแฟนหรือว่าเคยไปแย่งแฟนคนอื่นเขามา อาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้หรือว่าชาตินี้ก็ได้เราก็ไม่รู้เนาะ ไปแย่งแฟนใครเข้ามาหรือเปล่าอารมณ์นี้หรือว่านะถ้าเป็นผู้ชายก็จะประมาณที่แบบว่าศัตรูคู่อริของคุณจะบอกว่าโอ้ยเจ้าชู้แน่ๆเลยไปมีกิ๊กแน่ๆเลยไปมีความสัมพันธ์อื่นไม่ซื่อสัตย์ต่อคนรักแน่ๆเลยเนี่ยถึงได้ มีความสัมพันธ์ที่แบบไม่สมหวังนะถึงเมียถึงเลิกไปถึงแฟนเลิกไปอารมณ์นี้นะคะประมาณที่แบบเขาบอกว่ามีบาปกรรมมีเวรกรรมในเรื่องของรักซ้อนเนี่ยแหละถึงได้ไม่สมหวังในเรื่องความรักนะศัตรูของคุณบอก มายุ่งเรื่องใต้เตียงเงี้ยมายุ่งปัญหาเรื่องครอบครัวอีกแล้ว ศัตรูของคุณนะคะ ในสายตาของเขามองว่าการทำงานของคุณนะคะความรู้ความสามารถของคุณจริงๆแล้ว คุณไม่ได้เก่งอะไรหรอกคุณไม่ได้รู้อะไรหรอก ที่คุณเหมือนกับทำได้ทุกอย่างเนี่ย ก็เพราะเหมือนกับว่าต้องดิ้นรนไงตกงานออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานบ่อยเนี่ยที่ทำตรงเนี้ยที่ทำงานทุกวันเนี้ย ก็เพราะว่าคือไม่รู้จะไปทำอะไรที่ไหนแล้วอะนะคะหรือว่าทำงานโซเชียลหรือว่าทำงานธุรกิจการงานส่วนตัวเนี่ย ก็เหมือนกับว่าคืออายุมากแล้วไง ไม่รู้จะไปสมัครงานที่ไหนแล้วนะคะหรือว่าบางทีนะศัตรูของคุณก็บอกว่าโอ๊ยที่เหมือนกับมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้นะสงสัยสมบัติพ่อสมบัติแม่แน่เลยอ่ะ ใช้เงินเก็บใช้เงินเก่านั่นแหละ กินกับพ่อกับแม่หรือว่าให้พ่อให้แม่เลี้ยงเขาบอกงี้นะศัตรูของคุณบอกนะคะแต่ที่จริงแล้วตัวคุณอาจจะเหมือนกับว่า ทำอาชีพที่แบบมันเป็นอาชีพส่วนตัว หรือว่าทำงานเกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์ต่างๆได้ด้วยนะคะ การที่คุณเหมือนกับเขามองว่าคุณไม่ทำงานทำการอะไรเลย ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงของการที่ทำงานอิสระหรือเปล่านะคะ หรือว่าใช้เงินเก็บใช้เงินเก่าอยู่หรือเปล่านะคะ ดูมีความสุขเนาะนะ ดูกับเหมือนกับว่าพอใจนะคะ หลังจากที่เหมือนกับว่าห่างไกลจากสายตาเขาแล้วนะ พลังงานของคนที่เหมือนมีการเปลี่ยนงานย้ายงาน ศัตรูของคุณบอกว่า หรือว่าเนี่ยนะคะ เห็นไหม กลับไปหาคนเก่าไปขอเงิน หรือว่าสามีเก่าแฟนเก่าเอาเงินมาให้ใช้หรือเปล่า หรือว่าใช้เงินเก็บใช้เงินเก่าหรือเปล่าเนี่ยนะคะ การที่คุณนะอยู่ได้ทุกวันนี้นะคะ แล้วก็น่าที่จะเหมือนกับมีลูกเลี้ยงหรือเปล่า ถ้าคุณมีลูกติดนะคะ ลูกของคุณอาจจะทำงานแล้วให้ลูกเลี้ยงหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้เลย ศัตรูของคุณมองว่าคุณไม่ได้ทำงานนะ คุณอาจจะมีลูกทำงานแล้ว เลี้ยงดูปูเสือคุณ หรือว่าคุณอาจจะมีสายเปย์หรือเปล่า ที่ไม่เห็นทำงานเนี่ย โอ้ นะคะ มีผู้หญิงผู้ชาย มีคนมาเปย์ มีคนเอาเงินมาให้ใช้หรือเปล่า นะ ทำเป็นเก็บเงียบ ทำเป็นเหมือนกับว่า มีความสุขนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่เปิดเผย ไม่บอกเล่าให้คนอื่นได้รับรู้ได้ข่าวคราวอะไรเลยนะ เปลี่ยนงานย้ายงาน แล้วก็เหมือนกับว่ามีชีวิตที่มีความสุข หรือว่ามีแฟนใหม่แล้วก็ไม่บอกเรานะคะ ศัตรูของคุณบอกงี้ แล้วศัตรูของคุณอีกคนนึงน่าที่จะเป็นพลังงานของคนเก่าด้วยนะ คนเก่าเนี่ยเขาอยากรู้นะ อาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณด้วย อยากรู้ว่าการที่คุณเหมือนกับ มีความสุขหรือว่าลืมเขาไปแล้วเนี่ย คงที่จะเหมือนกับไปมีแฟนใหม่หรือว่ามีสายเปย์ไหม มีเจ๊มาเปย์ไหม มีคนที่แบบร่ำรวยเนี่ยนะคะ เอาเงินมาให้ใช้หรือเปล่านะคะ ศัตรูของคุณมองนะคะ แล้วศัตรูของคุณนะคะ มองว่าคุณเป็น The Lover นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีแฟนแล้วนะคะ สงสัยแฟนเนี่ยจะทิ้งสมบัติเก่าไว้ให้เยอะเนาะ อารมณ์นี้นะคะ หรือว่าสงสัยที่จะเหมือนกับว่าไม่อยากจะมีแฟน หรือว่าไม่อยากจะมีความรักเนี่ย ก็คงจะลืมคนเก่าไม่ได้ นะคะ ยุ่งเรื่องใต้เตียงอีกแล้ว บอกว่าเราลืมคนเก่าไม่ได้นะคะ เรากลับไปหาคนเก่าหรือเปล่า สามีเก่าเนี่ย มาเลี้ยงดูปูเสื่อหรือเปล่านะ ที่ไหนได้ คุณทำงาน คุณหาเงินนะ คุณทำอาชีพเดิมของคุณอะนะคะ ประมาณเนี้ย อาจจะเป็นอาชีพออนไลน์ อาจจะเป็นอาชีพที่แบบเหมือน ทำงานกับครอบครัวก็ได้นะ ศัตรูของคุณมอง แล้วก็มองว่าคุณคงจะเหมือนกับว่าคือไม่อดตายหรอกมั้ง เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนี่นา นะคะ แล้วก็คุณเหมือนกับไม่เปิดเผยด้วยนะ ว่าคุณทำงานอะไรตอนนี้นะคะ แต่เขาก็รู้แหละว่าคุณควรจะทำงานเดิมๆ ทำงานเก่าๆที่เขารู้นั่นแหละ อาจจะเป็นงานโซเชียลหรือว่างานอะไรก็ได้ที่แบบมันเป็นเจ้านายตัวเองอะนะ ธุรกิจการงานที่ตัวเองชอบอะนะคะ มาดูซิว่า แล้วศัตรูของคุณเนี่ย คือแบบในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขาเห็นในสิ่งที่เขารู้นะคะ เขาคิดจะทำอะไรไหมเมื่อเขามองชีวิตของคุณเป็นแบบเนี้ยนะคะเขาคิดจะทำอะไรไหม เขาอยากจะยุ่งวุ่นวายอะไรกับเราเนี่ย ศัตรูคู่อริของคุณนะคะ สองถ้วย in reverse ศัตรูคู่อริของคุณก็บอกว่าโอ้โห นะคะ เขาคงที่จะเหมือนกับไม่มีโอกาสได้เจอคุณอีกแล้วแหละนะคะคุณคงจะปิดตัวเงียบคุณคงจะไม่อยากเจอเขาอีกนะถ้าเป็นคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่านะคะถ้าเขาเป็นศัตรูเป็นสามีเก่าของคุณก็บอกว่าโอ้ยคุณคงไม่กลับมาคืนดีกับเขาแล้วมั้งคุณคงไม่ยกโทษให้เขาแล้วแหละแต่ถ้าเป็นเพื่อนเก่าเนี่ยนะคะคุณคงไม่กลับไปทำงานที่เดิมอีกแล้วแหละคุณคงไม่ชอบที่ทำงานนี้อีกแล้วอะนะคุณเหมือนกับว่ารู้สึกว่าพลังงานของคนที่ทำงานเก่านะ toxic มากๆเลยคุณคงไม่กลับไปอีกแล้วนะคะคือพวกเขาเชื่อแบบนั้นนะคนที่ไม่ชอบคุณนั่นแหละนะคะแล้วก็ประมาณที่แบบว่าไม่ต้องกลับมาดีละนะฉันก็ไม่ต้อนรับเธอเหมือนกัน <laughs> นะคะประมาณนี้เลยนะคะศัตรูของคุณเนี่ยคือ เห็นคุณเหมือนเปลี่ยนแปลงหรือว่าเห็นคุณออกงานเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยนะรู้สึกว่านะมีความที่แบบเหมือนเจ้ากรรมนายเวรไปแล้วนะมีความดีใจเพราะว่าคุณอาจจะมีความโดดเด่นกว่าเขาไงคุณอาจจะมีความเก่งกว่าเขาความรู้ความสามารถมากกว่าเขาก็ได้นะคะแล้วพอคุณอยู่เนี่ยนะเหมือนกดเขาอะนะเหมือนเขาไม่มีความโดดเด่นอะไรเลยนะคะพอคุณออกมาแล้วคุณออกมาจากสถานที่นั้นแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาอาจจะไม่มีความสุขก็คือ ที่เขาแบบคิดไม่ดีกับคุณมาตลอดอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีคิดลบกับคุณนะนินทาคุณอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะหรือว่าซุบซิบนินทาคุณเขาก็ยังเอาเรื่องเดิมๆของคุณมาพูดอยู่นะพูดอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะแต่ก็อาจจะเหมือนกับว่า คือเขาก็ยังอยู่ที่ทำงานนั้นอยู่อะนะคะแต่คนอื่นก็จะรู้แหละว่าคนคนนี้คือไม่ชอบคุณมักที่จะพูดถึงคุณบางทีเขาอาจจะชื่นชมคุณก็ได้นะศัตรูของคุณเนี่ยแล้วก็เป็นพลังงานของแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณด้วยนะคะยังคิดถึงคุณอยู่นะ ยังมีการที่อยากจะวนเวียนกลับมาหาคุณอีก นะคะอยากจะเป็นครอบครัวกันอยากจะรักคุณอยากจะเหมือนกับว่ากลับมาคุยมาสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะรู้สึกว่าแฟนเก่าของคุณเนี่ยนะคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะยังลืมคุณไม่ได้แต่ส่วนเพื่อนเก่าของคุณเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณกลับไปทำงานที่นั่นหรอกนะคะรู้สึกว่าคุณน่ะโดดเด่นเกินหน้าเกินตาเขานิดนึง นะคะแล้วก็นะคะคุณจะไปไหนก็ไปเถอะอารมณ์นี้นะคะแต่เขาก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่ไงนะไม่ต้องกลับมาหรอกนะคะเพราะว่ารู้สึกแบบคอมเมนต์คุณมากอะรู้สึกหมั่นไส้แต่มีความชื่นชมนะมีความชื่นชมว่าเอ้ยคุณคงไม่กลับไปหรอกมั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณเก่งอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นพลังงานของศัตรูที่แบบ มีทั้งคนที่รักคุณ มีทั้งคนที่นะแอบรักคุณ หรือว่ายังรักคุณอยู่ แล้วก็มีทั้งคนที่แบบไม่อยากให้คุณกลับไปนะคะ ไอ้คนที่ไม่อยากให้คุณกลับไปเนี่ย ก็เพราะว่าคุณไปกดนะคะในเรื่องของความรู้ความสามารถ ความเก่งความฉลาดนะคะ กดให้เขาอยู่ใต้นะคะ ใต้เท้าคุณอะ ประมาณแบบเขาไม่มีความเด่น ไม่มีความโดดเด่นอะไรเลย ก็ไม่อยากให้คุณกลับไปนะ ไปแย่งผลงานเขานะคะ ส่วนคนที่รักคุณก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องไปแคร์หรอก ในเมื่อเราเหมือนกับออกมาอยู่จุดนี้แล้วนะคะ เรามาเหมือนกับว่ามาโฟกัสที่ตัวเองแล้วอะนะคะ ไม่ว่าศัตรูจะอยู่ที่ไหนๆ หรือว่าอาจจะสลับสับเปลี่ยนก็ได้ ศัตรูของคุณอาจจะย้ายงานเปลี่ยนงานออกงานไปแล้ว แต่คุณยังคิดถึงนะเหตุการณ์เรื่องราวอดีตเก่าๆที่แบบเขากับคุณทะเลาะกันอยู่ มันก็เหมือนกับว่าเรายังติดกับพลังงานลบนะคะ ความคิดของเราอยู่อะนะคะ ก็ปล่อยให้เขาคิดไป ก็ปล่อยให้เขารู้สึกไปนะคะ ความคิดแย่ๆนะ ส่วนตัวคุณก็ปล่อยวางค่ะ แล้วก็อโหสิกรรมให้เขานะ ไม่ต้องเจอกันอีกเนาะ ภพนี้ชาตินี้นะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นการแนวทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ